ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับคลิปนี้นะฮะ วันนี้ผมอาจจะเป็นหวัดหน่อยนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ มีดหมอนะครับมีดหมอรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่ามีดหมอ100 ปีนะครับ คือไม่ใช่ว่าสร้าง100 ปีนะครับที่หลวงพ่อปลุกเสกในอายุที่ กำลังจะเข้า100 ปีเขาก็เลยเรียกรุ่น100 ปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ โดย จะสร้างโดยโรงเรียนทานอาหารนะครับแสงสว่างอุปถัมภ์นะครับ จำนวนการจัดสร้างชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ตัว รายการไว้ให้ดูนะครับว่าแต่ละใบแต่ละรุ่นนะครับสร้างกันกี่เล่มนะครับแต่วันนี้มาดู ในส่วนนี้ครับ ที่ผมมีอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้5 นิ้วนะครับ5 นิ้ว ครับ ใบมีด5 นิ้วครับนี่ ใบมีด5 นิ้วครับ อันนี้จะเป็นใบมีด5 นิ้วสแตนเลสนะครับ ใบมีด5 นิ้วสแตนเลส ครับด้ามฝักก็คือด้ามจะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับนี่ แบบนี้เลยเป็นท้าวเวสสุวรรณแกะแล้วก็มวลสารนะครับมวลสารจะอยู่ในนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับมวลสารนะครับ เป็นมีดวาระที่ดีนะครับก็คือ เป็นทางโรงเรียนสร้างแล้วเป็นทางโรงเรียนที่ ชื่อโรงเรียนก็ โรงเรียนทานอาหารนะครับวงเล็บแสงสว่างอุปถัมภ์นะครับ จะสร้างโดยผอ.นะครับ ผมจำชื่อผอ.ไม่ได้ขออภัยนะครับ แล้วก็มีด้ามจำปีนะครับด้ามจำปีก็จะเป็นแบบนี้ใบทองเหลืองครับนี่ มวลสารเหมือนกันครับ ใบจำปีจะเป็น2 นิ้วครึ่งนะฮะ2 นิ้วครึ่งครับนี่ ใบมีดในส่วนตรงนี้จะเป็น2 นิ้วครึ่งแล้วก็ ด้ามก็จะประมาณ2 นิ้วนะครับนี่ ก็ จัดสร้างน้อยเหมือนกัน ถ้าเป็นใบมีด 2.5 ใบทองเหลืองนะครับ แล้วก็จะตอกแบบนี้ด้วยนี่ นะครับก็คือจัดสร้างโดยที่เอาไม้ ที่อยู่ในวัดนั่นแหละครับ ที่อยู่ในวัด หลวงพ่อมาทำเป็นด้าม มาทำเป็นฝักนะครับ ครับ แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งนะนี่ แบบนี้ฮะ เป็นใบทองเหลืองเหมือนกันครับผมส่วนมากจะเก็บใบทองเหลืองเพราะมันแปลกดี นะ นี่ ก็มวลสารก็จะอุดอยู่ในนี้นะ นี่ แบบนี้ ก็จะต่อโคด100 ปี นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็น ด้ามท้าวเวสสุวรรณนะนี่ใบมีดก็จะ2 นิ้วเท่ากันนะ ก็โดยรวมก็จะประมาณ4 นิ้วกว่านะครับ มีดวาระน่าเก็บครับ ดี นะครับ ก็ ใบมีดนะครับก็จะมีมวลสารนะครับ ที่ผมดูก็จะมีประมาณ 9 ถึง 10 อย่างนะถ้าผิด ถูกก็ขออภัยนะครับ ถ้าผู้รู้นะครับก็ มาคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้นะครับก็ 1เลยครับก็จะเป็น จีวรหลวงพ่อครับแล้วก็ หลวงพ่อท่านก็จะจารไว้นะ2นะครับก็จะเป็นเกศาหลวงพ่อพัฒน์นะครับเกศาเลยนะเกศาหลวงพ่อเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นชานหมากหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับชานหมากหลวงพ่อพัฒน์นะ ต่อไปก็จะเป็นผงธูปบูชาหลวงพ่อทบนะฮะวัดช้างเผือกนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นมวลสารหลวงพ่อจ้อยนะฮะวัดศรีอุทุมพรนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะ ต่อไปก็จะเป็นเทียนชนวนหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับ จังหวัดนครสวรรค์โอ้โหมวลสารนี่ไม่ธรรมดา ต่อไปก็จะเป็น น้ำมนต์สมุนไพรหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ อำเภอสิงห์จังหวัดชัยนาทนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นผงอิฐพระธาตุพนมนะฮะ องค์เดิมวัดพระธาตุพนมมหาวิหารจังหวัด นครพนมนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นสายสิญจน์พิธีปลุกเสกรุ่นเพชรน้ำเอกโอ้โหรุ่นนี้เพชรน้ำเอกนะผมได้ไปร่วมพิธี ในการปลุกเสกเพชรน้ำเอกนะครับโอ้โห ยิ่งใหญ่มากอลังการมากคนเยอะมากนะครับ เป็นรุ่นที่ หนึ่งในใจผมเลยเพราะว่าเกจิปลุกเสกเยอะมากนะครับ ต่อไปนะครับ เทียนชนวนพิธีปลุกเสกรุ่นเศรษฐีปากน้ำโพนะครับ รุ่นเศรษฐีปากน้ำโพเนี่ย เป็นเทียนชนวนนะครับในการปลุกเสกนะครับ เกจิปลุกเสกรุ่นนี้นะครับ23รูปครับโอ้โห เยอะมากนะครับ ก็ผมไล่ไม่ถูกครับก็มีประมาณ23รูปนะครับ ก็ ถ้าท่านใดชอบนะครับเดี๋ยวผมก็ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ลองสอบถามเข้ามานะครับ รับประกันแท้ ทุก ทุกเล่มนะครับ คือที่ออกที่ทำนี่คือเป็นวิทยาทานนะครับ เพื่อที่ไปศึกษาต่อหรือว่าอาจจะ ใช้ในการดูในการเล่นหานะครับ เนี่ย ใบมีดจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นทองเหลืองนะฮะ ผมจะเป็นทองเหลืองหมดเลยเพราะว่าแปลกดี ใบน้ำพีเราก็มีแล้ว ใบธรรมดาเราก็มีแล้ว แต่ยังไม่เคยมีทองเหลืองนะกับสแตนเลสนะ โอเค ก็สุดท้ายก็ฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม ขอบคุณครับ